ตอนนี้นะคะเรากำลังรีดผ้าให้อีฝ้าย
ซึ่งเยอะมาก detail เยอะแบบเยอะไม่ไหวแล้วกูแบบ เคลมตัวเองว่ารีดผ้าเก่งขนาดนี้มาเจอเสื้อผ้าก็คือแบบไหว้กราบกราบ
สงสารค่ะ
ดูนะคะดูเสื้อ
ตอนนี้อินกลายเป็น นางซินโดเรลล่าที่ทำงานเป็นไพร่ให้อีฝ้ายอยู่นะคะ ตอนนี้ฝ้ายน่าจะเอ่อนอนหลับอยู่ที่ห้องอีพลอยนะคะ นี่เราก็ขึ้นรถกันแล้ว สมาชิกก็มีอินเอิญแล้วก็ปัดแล้วก็มันนี่นะคะ เพราะว่าอีกที่เหลือไปไหนไม่รู้ออมแอมไปจอดรถส่วนพลอยฝ้ายไปซื้อของ ของเต็มรถเลยค่ะทุกคน
พอมาครบแล้วใช่ไหม
ครบหมดแล้ว เรานั่งตรงนี้นะ
เอาผักตั้งตรงนั้นได้ไหมอ่ะ ตั้งที่วางน้ำวางแก้วน้ำอ่ะ
มืดเลยอ่ะ มืดแน่เลย มันไปซื้อของ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนครบกัน บาย นี่นะคะเราอยู่กันครบหมดแล้ว แนะนำตัวรายบุคคลค่ะ นี่คือมันนี่ฮิรันนะคะ ส่วน <laughs> ส่วนนี้คืออินนะคะ อินทิดาค่ะ <laughs> ต้องมีชื่อจริงนี่คือคุณเอิญเยาวรักษ์นะคะ นี่คือคุณปัดอภิชยาค่ะ <laughs> ส่วนนี้คือออมแอมออนราถูกไหมนั่นพี่นัทแล้วชื่อจริงชื่ออะไรแนะนำตัวค่ะ ค่ะ นี่คุณเพลินพลอยนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ วรลักษณ์ นี่อีป้ายค่ะชื่อจริงชื่ออะไรคะ อีป้าย มาริสานะจ๊ะ
ให้หมดนะเอามาแบบ ระบบ ข้าวให้หมดนะ
ทำไมอะลดน้ำหนักเลยเหรอกลับเยอะ แต่งหน้าอยู่เหรอคะ
แต่งเสร็จแล้วแต่งที่เหมือนไม่แต่ง
สวยมากเลยเนี่ยแดดแดดสวยมากเลย
ขณะนี้กำลังรอ รอแม่บ้าน ทำความสะอาด อย่างมีความสุข อุ้ยกระเป๋าสวยจังเลยค่ะ กระเป๋าสวยจังเลยค่ะ
<laughs>
ได้รูปที่ถูกใจยังคะ
ยังเลยค่ะ เราต้องพันรูปเป็นอย่างต่ำเราถึงจะได้รูปที่ถูกใจนะคะ ก็กดเปลี่ยนสี เอ สวย ตอนนี้นะคะกำลังถ่ายรูปกันอย่างขมักเขม้น นั่นคือพี่นัทกำลังนั่งเปื่อยอยู่
เออถ่ายเปล่า
มาสัมภาษณ์คนที่ไม่มีอะไรทำดีกว่าค่ะทำอะไรอยู่เอ่ย
ถ่ายรูปจนเสร็จแล้ว
โอเค <laughs> ทำอะไรอยู่คะ โอ้เพื่อนหิวข้าวนะ มาสัมภาษณ์พี่นัทค่ะ พี่นัทกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
ถ่ายแล้วกินข้าวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำอาหารแล้ว อย่าเพิ่งรีบนะจ๊ะ ไปจ้า <laughs> ไหน นี่คือแก๊งถ่ายรูปนะจ๊ะ แต่เราได้รูปหมดแล้วเราก็เลยเดินออก ขมักเขม้นฝุด
อยากกินแกงเขียวหวาน
ๆ รอนะรอ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทะเลนะครับ นี่คุณพลอย คุณพลอยทักทายเร็ว เราจะเดินไปหาเพื่อนข้างหน้า รอแป๊บหนึ่งนะ นี่คุณป้าย โอ้แดดดีมากๆ แล้วเราก็จะมาเดินแทรกกลาง
หาดตรงไหนวะ
คุณกง
สวัสดีค่ะ โอ้โห แดดแรงมากเลย
อันนี้ก็คุณเอิญออมแอม แล้วข้างหลังนั่นก็คือมันนี่
แดดแรงจุง
เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวเราเดินไปที่หาดนะ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งมั้งเขาบอกว่าไกลอยู่ เออร้อนมากเลยอ่ะแต่แดดมันแยงตาแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่แดดแยงมากเลย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลนะครับ
นี่เราอยู่กันที่หาดนะ
ทะเลแล้วครับ
สวยมากเลย สวยกว่าที่คิดนะ
เราเจอหาดแล้วแต่ว่าเป็นก้นอ่าว
ใช่ เราหลงทางมาหลายวันนะคะ เอื้อ มาดูวิวกันดีกว่า ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมาก กำลังสวยเลยเห็นไหม สีส้มนะ โอ้ ดูดีอ่ะ
ทะเลสวยกับคนสวย
จริงค่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆมานะจ๊ะ เราหลงทางกับเพื่อนเปล่าหรอก เราแยกตัวออกมา เพราะว่าไม่รู้เพื่อนจะหาเราเจอหรือเปล่านะ สวยมากเลยดูดิ
ใช่
ดูดิดูในวิวก็น่าจะเห็นนะใช่
เฮ้ยมุมนี้ก็สวย
แวบ ใช่เราด้วย เราจะไปลงทะเลแล้วนะ อืม
ตามคุณกงไปลงลงทะเลกัน ทำอะไรอ่ะ
เย็นมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเอ่ย
ทุ่มกว่า
ทุ่มสี่สิบนะคะ ปาร์ตี้ตอนเย็น Dinner house อร่อยไหม กินยัง
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อร่อยไหมจ้าน้องปัด
น้ำตักให้แพนด้วย
เฮ้ย ปัดไม่ยอมพูดกับกล้องอ่ะ
ยังไม่กิน
ยังไม่มีใครกินเหรอ นี่คือแม่ครัวของเรานะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณค่ะออมแอมคือนั่งกินตั้งแต่ต้น อร่อยไหม
อยู่กับมึงอ่ะ
เอิญเป็นไงบ้าง <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
ไม่อร่อยเลย
อุ้ยไม่มันไม่อร่อย มันนี่อร่อยไหมเฮ้ยมันนี่มันนี่กินสบายอุ้ยตายแล้ว
จะจะ ติดแบนติดแบน
ครั้งแรกนะคะ ที่เห็นมันนี่กินแอลกอฮอล์
แรกแล้ว
มันนี่กิน
ครั้งแรก ครั้งแรกที่กูเห็นไง <laughs> ฮะ นี่ไงมันกินสปาย
เอ้ยมันสุดทุกทางว่ะเดี๋ยวคืนนี้มันจะเล่นไพ่ด้วย
ว้าวเอ้ยจริงเปล่า <laughs> อร่อยมากอร่อยไหมอิน อืม เราจะ ต่อไปเราก็จะไปทำอะไรกันดีอะจับของขวัญแล้วกันเนาะ
กินต่อ
แล้วก็กินกินต่อไปเรื่อยๆนะฮะของกินมา
ต่อสาม ทำไมอ่ะ
ถามไงอ่ะ
ป้ายได้ห้า
<laughs> นี่นี่นี่ได้สามป้ายอันนี้ฮะ
อินได้หก
โอ้บอกคิดมาก
อ้าว
แอมแปด
แล้วเมื่อกี้มึงบอกอิน อินได้เบอร์สอง
อะไร มึงบอกอินได้เบอร์ เอิญเอิญสิ
อ้าว
เอิญได้เบอร์หก
อ้าว งงไปหมดแล้ว
อินได้เบอร์สอง
เออ
แล้วก็ออมแอมได้แปดกูได้เก้า
อ้าว
อะไร
ไม่เอาไม่ยอมอ่ะ ขี้โกงแน่เลย
บอกว่าตกครั้งเดียว ตั้งสติ
ขี้โกงอ่ะ
ใหญ่อ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
รางวัลใหญ่อะฮะคือของคุณพลอยอีเวนทำเองได้เอง
ใครแก่ก่อน
มันเล่นกับตัวเขียวอ่ะ
เออแต่กู
อิว
มันเหมือนก้อนดินเลย
มันเย็น
ขออีกรอบ
มันเย็นมากเลย
โยนใส่มัน
ตอนเด็กๆก็เลยเนี่ยแล้วกูอ้วกแตกเลยอ่ะเนี่ยกูพูดจริงกูอ้วกครั้งเดียวแล้วกูก็แบบอ้วกเลย
เอาอีกไหมล่ะลองอีกสักรอบ
แต่มันอยู่ตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้ว
อิว
มึงโยนให้ยอมแอม
มึงไม่จับมันมึงจับดิไฟ
ทำไม
ไอ้เหี้ยขนลุกจริง
เคยเล่น
กูก็เคยเล่น
เออเล่นครั้งแรกมันจะอยู่อยู่ด้วย ต้องไปล้างมือแล้ว
ไหนเอามาดูดิ
อยากให้แต่ตอนแรกกูว่า เห็นหนักๆเนี่ยกูว่าการละรู้เลยว่าเดี๋ยวของมีประโยชน์ละ
การของจริงคือกับอีปัด
ใส่หน้ามัน อืม
อะไรอ่ะ
แก๊ส
จริงเหรอ
พี่นายหนูเลือดไหลอ่ะ
ที่ไทยเป็น
ไม่ไหวแล้วเจ็บเจ็บมาก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เป่าแล้วเป่าสามนิ้วใครเปิดไฟมานี่เปิดไฟหน่อย
หนึ่งเปล่าแล้ว
เป่าเค้กสามนิ้วหน่อย
ต้องชูสามนิ้วก่อน
ชูสามนิ้วใช่เลย โชว์ว่าไม่เป็นสลิมถึงจะแดกได้ เอาเลย
มันเป่าไม่ได้ มีแต่
<laughs>
โอ้ยพรอยากกินแล้วอ่ะ
ขอให้กูรวยพอ
ขอให้มีผัวดีๆเถอะ
หมอดูบอกว่าจะเดินฟัน ไม่ถึงโดนแทง รวยแล้ว
ทำดอกดีแล้วโอ้เรียบร้อยเชียว ตอนนี้นะคะกำลังหาของของพี่นัทที่พี่นัทซ่อนเงินเอาไว้
เท่าไหร่ครับ
<laughs> อยากชุลมุน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทจะเป็นของใครเราจะมาติดตามกันนะคะจุดนี้ทำอะไรกันอยู่คะเอิญ <laughs> อ๋อเขาเลื่อนกันมายันกระจกแล้วนะคะ เอาแหม่มเลื่อนอะไรบ้างแล้วอ๋อ <laughs> พี่ก็เสียเวลาหานะ ดูดูหมดแล้วอ่ะ ตรงกูรู้สึกรู้สึกว่าทำไมตรงครัวไม่น่าใช่ นี่ไง พลอยโอ้โหไม่ไหวแล้วอยากได้จัดจัด <laughs> ห้องไหนเอ่ย <laughs> วันนี้ยังหาด้วย <laughs> ปัดเป็นไงบ้างหาเจออะไรบ้างเบาะแส
แล้วก็ฟาว
ไม่เหลือเบาะแส <laughs> วันนี้มันยังขอโอกาส
เดี๋ยวพี่ใบให้
คือ
ไม่ถ้าอยู่ในโหมดกลาง
โอ้โห โอ้โหห้องนี้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมว
เมื่อวานพี่นัทเขามาเล่นเกมอ่ะเขาทำอะไรบ้าง
เออเออว่ะเขาเล่น โอ้โหรื้อห้องไม่ไหวแล้วจ้าสงสารเจ้าของห้อง
เห็นกูทิ้งเลยเหรอ
อ้าว กลับแล้ว แล้วกูเอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนอ๋อ
ของอยู่หลังรถหมดเลย
กลับแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วนะ วันนี้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อินบ๊ายบาย เอื้อ